นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
รอเบิ่งบรรยากาศที่สำคัญเป็นฝันแล้ว นะครับเนาะ
ต้องออกการเสียงหน่อยนึง
ไอ้บ่ปลาลูกกันหลายเนี่ย
ไอ้น้องก่อนนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไอ้น้องสาวสองหมื่น
ครับ
สาธุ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 
ตกมาลำลำเรื่อยๆได้เด้อ
เออเออที่อะไรล่ะโอเคโอเค แล้วเขาว่าเอา ดึงพันบาท
สาธุสาธุ
เออ ไอ้ที่เขาว่า เอา เออ ลำด้วย เออ
ใจ
เออ
นะครับ
ไปไป
ครับเชิญชวน
อันนี้แลกมาอีกหนึ่งหมื่นบาทได้แจก
โชคดีนะ
เอาไปเป็น เป็นหัวอะไรเด้อ สามหัวละโอเค เออ แลกมาใหม่ๆเป็นพันธุมิตรตัวเลขด้วยนะครับเรียงกันหมด ไอ้ล่ะครับ เออได้ให้ให้ทุกคนให้ทุกคนครับ ได้ทุกคนครับแล้วทุกคนมันติดตัว ไอ้ล่ะโอเคโอเค เข้ามาเข้ามาทุกคนครับ ได้ทุกคน
ครับ
เอาตัวเลขก็ได้เลขความเด้อ
หลายล้านนะครับว่าคน เพิ่นทำบุญนะครับเด้อ บุญกุศลเพิ่นตั้งไว้เลยครับเป็นกุศลของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็ให้ทุกคนนะครับเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใด
ครับโอเค
นี่แหละคือว่าเพิ่นว่าเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับเนาะ
ครับ
แท้นะครับเด้อ
บอกให้จะว่าเอาให้เลย เอาเนี่ยเขามาเอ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 า
ครับนี่ก็คือเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่แท้จริงนะครับเนาะเห็นบุญกุศล ได้ทุกคนทุกคนนะครับเห็นกับตานะครับเด้อยังมีอยู่ครับ บ่บ่บ่ฮอดศาสตร์ใดนะครับศาสตร์นี้ล่ะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับเนาะคน ให้ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่เพิ่นทำบุญเนาะครับเนาะก็ขอให้เพิ่น
ครับให้ขึ้นกันนะครับ
อ่าสมบูรณ์รู้สมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ
โอเค
เป็นที่พึ่งของคนจนตลอดไปเด้อสาธุสาธุสาธุ
ครับผมครับซื้อตัวเลขด้วยนะ ซื้อตัวเลขด้วยนะไอ้หลานด้วยครับ ครับผม โอเค ครับเฮงๆเลยเลย อ่ะเขามาเอาใครไม่ไม่ได้มาเอา ครับผม ครับ ตัวเลขนะตัวเลขนะครับครับพ่อสบาย
สั่นครับผมเห็นเงินเห็นเงินมือสั่นครับผม
เอาเนี่ยขึ้นด้านได้นะฮะให้เขามาเอาเงินเนี่ย
มาเฮงมือสั่นเลยพี่น้องเอ้ย
มาเอามาเอาแจกครั้งเดียวเลย แจกทุกคน
ครับอันนี้คืออ่าเป็น
ได้เลย
เอ่อเป็น
ผมอยู่น้ำรอกเก่า
เมื่อนี้เพิ่นได้ทุกคนทุกคนนะครับได้กันทุกคน
ไปได้ได้ฮะได้ได้ว่ามา มันหลายถุง ต่อแถวใหม่ เรื่องขาดพ่อ
ครับผมท่านผู้ชมวันนี้เกิดเป็นเขียนของเขาครับผม
ค่าค่าเท่าก็มู ค่าอายุหลายก็มัวเลย
เอออายุหลายก็มัว เออ
อันนี้เอาไปต้นเลยไม่ได้หรอกเนี่ย เออ เอาตัวว่าเอา เอาไปกำหนึ่งเลย
อ่า อ่า อ่า
เอาเอาเรื่องเลขเนาะ
ครับผม
ได้ทุกคนไปเราเห็นเห็นเห็นความสมบัติ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับเสี่ยครับสวัสดีครับครับ
ฝันแล้วล่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราบอกให้คนฟังบ่ได้บอกโลดความจริงเนาะ
ครับผม
ครับผม
บอกความจริงเลยเนี่ย
ครับ
อ่า
ฝันว่าไปเป็นเนี่ยก็ จิตอาสาแม่มหาเฮงแม่
โอ
โอ้
ครับ
้
เป็นจิตอาสาไปเบิกรถกับเขา
โอ
ครับผ้ม
ไปไปโบกรถช่วยเขา
ครับ
หิวเขาก็หิวหิวน้ำก็หิว
อยากไปทางอู่งานเนาะเสี่ยเนาะ
แม่จะอู้งานที่เป็นจะสร้างเนื้ออู้งานผู้เดียว
เออต้องอยากไปทางอู่งาน
ไปไปเพี้ยนอยู่ผู้เดียวจังสินะ
ครับผม
ครับ
ไปนั่งอยู่ห้องใหม่วันนี้ วันนี้ไปเห็นเขาอาบน้ำแหม
เออ
อ้าวไปล่ะผู้หญิงผู้ชาย
แม่ม่านอาบน้ำ
โอ้
แม่ม่าน แม่ม่าน
โอ้มันออกลูกแล้วมันออกลูกแล้ว
โอ้ครับผม
อ๋อ
บนแม่ม่านนะเขามันออกลูกแล้วแม่
แม่ลูกอ่อนครับ
แม่
เออเป็นลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อน
อันนี้ใจไงเนี่ยเต่ง
โอ้
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วคือเป็น
เอาอีกแล้ว เออ
ยาส่วงล่างเขาใส่อยู่แต่อันนี้พอใส่ยางมากเลยเนี่ย
โอ
เออ้
โตก็ไปเห็นนมเขาใหญ่บาด
ครับผม
เออ
หิวนมเมื่อไหร่มา
เอา
โอ้ยเป็นท่าน เราความจริงแล้วเนาะว่าเป็นยัง
ครับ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 
อ่าบ่เป็นหยังครับความฝันของเสี่ยเพิ่น
ความฝัน วันนี้เขาเรียกว่าเอิญเขามา ไอ้ผมดูดนมเนี่ย
โอ
เออ
กินน้มขึ้นเล็กน้อยนี่เนาะ
โอ้
ดูดสองขาจะไม่ให้จับ
โอ้บ่ให้จับ
เออ
เออให้เขาดูดว่ามันนมใหญ่เนาะเห็ด
อ
เออื
ม
ได้จับครับผม
เออมันนมน้ำนมไหลแล้วเขาก็กินจนอิ่มแอบอิ่มแปะเลยผม กินนมสองขางอิ่มแปะแล้วคือเล็กน้อยนี่
เออ
เออ
แล้วมันเคยกินนมแม่เนาะตัวน้อย
ครับครับ
เออ
มันหลกขึ้นอยากจังสิแม่ มันก็เป็นเรื่องสั้นเนาะ
เออ
โอ้
รุ่นพ่อไว้ก็จะเคยดูดนมแม่มาหาแห้งกันดูดนมแม่ว่าสักหน่อยเนาะ
ครับเคย ครับครับครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาเป็นคนรุ่นเก่า
ครับ
คนรุ่นใหม่อาจจะกินนมกองนมหองมันเนยอย่างสินะ
ครับผม
ครับครับ
แต่ว่าเขากินนมจากเต้า
อ่า
เป็นนมสองขากินอิ่มแปะเลยเนาะ
ครับอืม
เออกูคือหิวน้ำซักกินซ่าหรอก
อ่า
เออ
แล้วเขาไม่จับเนี่ย
เออ
เขาว่านมนมเพิ่งทำมา
โอ
เออ้
นมหมักใหญ่เขาไม่เคยเห็นเนาะ
โอ
โอ้ศัลยกรรมมาเจ้
้
โอ้ยนมแม่กับว่าแม่นมเมียกับว่าแม่นนมผู้อื่นด้วยนี่แม่
อ่า
แต่ละเนี่ยผมมาวิตีจังใดผมเรียกว่าจังสีนะ
โอ
ครับ
้
บัดนี้ผมเลยตีนมน่ะมันสองข้าง
ครับ
ครับผม
เออมันสองข้างเนาะ
ครับผม
ครับ
ผมตีนมน่ะสองนะครับ
ครับ
อะไรเพราะว่า เพราะว่าจะเป็นสอง ต่างๆแต่ผมคัดมาแล้วสี่ตัว ผมคัดสองมาแล้วสี่ตัว
อืม ครับ
สองน่ะคือ ผมมักเนาะ สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อืมแมนครับ
สองหนึ่งน่ะตัวแรกครับผม
ครับ
โอ้
ตัวที่สองสองสาม
โอ้ตรงกับเลขธูปเลยพอดี
เนี่ยผมคนคนคิงลุกความเลย
ครับครับ
ผมถ่ายมาอยู่ในกล้องผมเนี่ยผมว่าจะบอกผมอยากผมจำผมได้ผมบอกว่าเขียนไปกัน แต่อันนี้ว่าจุดทูบเจอกันพอดีครับปูคนคิงลุกเลยเนี่ย
โอ้มาจุดธูปมื้อนี้ก็ได้
โอ้ครับ
ตัวที่ตัวที่สามเป็นสองสี่เด้อ
ศูนย์สามสอง
ครับ สองหนึ่งสองสามสองสี่
สองเก้าอีกตัวหนึ่ง
สองเก้า
ครับ เนี่ยผมเห็นอะไรขึ้นเดี๋ยวผมอยากหลงเนี่ยมา
ครับ
โอ้ครับผม
เอาเบอร์หนึ่งอ่ะ
โอ
ครับผม้
เนี่ยผมก็ มันจะเป็นตัวท็อปของผมสองสามกับสองสี่
สองสามกับสองสี่
เออเข้ากันแล้วเนี่ย ผมจะบอกเลขศูนย์สองสามด้วยวันนี้แต่มันจุดทูบบังเอิญมา
ครับผม
ครับโอ้
บังเอิญสุดๆเลยนะเป็นตัวนี้ผมจะ ได้แล้วนะ เอฟ ซี ผมคิดว่า
อืม
แล้วมีตัวรองนะครับมีสี่ศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดครับ
ครับ ครับ
เลขแปดตัวครับ
ครับโอ้ตรงกับเลขธูปพอดีเลย
ผมคิดว่าเลขสามตัวผมจะเอาศูนย์สองสามกับศูนย์สองสี่
ครับ
นี่นะครับศูนย์สองสามกับศูนย์สองสี่
อืม
ว่าเป็นเฮ็ดเอาเอง เรื่องสินะ
ครับ
เวลาคิดว่างวดนี้ก็จะพลาดอีกละ เอฟ ซี ก็ได้
ครับ
ที่ว่ามันก็ฝันจังสีมาหาเฮงมันสิว่าเป็นเกิดอาเพศ
เออ
ว่า
มันเคยเป็นเกิดอาเพศมันรู้ว่า
ง่าย ว้าย
เอฟ ซี จะจะซื้อหลายเลยด้วยครับเกิดอาเพศ
ว่ามันเห็นเตงจังสิเต
เออ
แล้วไปเห็นเตียงมันกันเป็นสองสองหรอ
อ่า
เออ
บ่แน่เด้บ่แน่เด้
เนาะ ก็แต่ผมฝันเนี่ยเขาตีบอลเล่
อ่า
แก้ผ่านเลขผมซื้อสี่สองสองสี่มันออกสี่สองสอง
นั่น
เออ
นั่น
เออ
เดี๋ยวว่า
อันนี้อันนี้
กันกันเลขอาเพศไปว่าสองสองนั่นบอก
ครับครับครับจำได้ครับ
ตัวกันเนาะ
แม่นครับ
อันปากบ่เกี่ยวเนาะเสียเนาะปากดูดเฮานี่เกี่ยวบ่ปากดูดเฮานี่
เออ อย่ามาบ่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 เกี่ยวดอกนะ
เนาะ
อืม
ไม่ให้จับแสดงว่าเลขไม่มีเกียรติ
เออ
ว่าเนี่ย
โอ้ให้ดูดซื่อๆบ่ให้จับบ่ให้ต้อง
ดูดที่กินจนเอี่ยมแอร์แห้งไปเลย
<laughs>
ไม่ได้สร้างเลยเหรอ
อันตอนดูทันปวดกอดเอวบ่เสีย
เขาไม่จับแม่
โอ้บ่ได้ ว่ามันสิบ่หลุดบ่ว่ากอดเอวไหม
ก่อนก่อนเออก็ดูดตุ๊บๆไปเลย
โอ้โห
เป็นสร้างมา ยังว่าแต่ว่าว่า อันนี้เคยฝัน มันเป็นสองแม่
ครับอืม
ครับผมเนาะ แล้วก็ที่สอง
เออนอกมันเป็นสอง
อืม
มันสองขางเนี่ยให้กินขางเดียวกับพี่หนึ่งเงินมาล่ะ
ครับ
อันนี้มันกินสองขางเลย
แต่ว่าเสียตอนนั้นมีสองคนได้ตีบอลเล่
เออตีบอลเลย
แต่อันนี้มีผู้เดียวได้เสีย
เออ เอาผมเออซีนี่เขาบอกว่าไม่มีเนาะ
สิบ่ สิบ่หนึ่งสองสี่ซะบ่เสีย
จังมาแล้วต้อง ไอเอฟซีมันพิจารณาเอาซอยตีซอยกัน
ครับครับครับ ครับ
ครับผมวิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
แต่ตัวผมมาของคือ สองสี่กับสองสาม
ครับ น่ะเห็นบ่
เลขสามตัวผมเอาศูนย์ใส่ไห่มันเป็นกลมๆเนาะนมเนาะ
โอ้
ครับครับครับ
ครับ
นี่มันเคยฝันว่ามันฝันล่าโมกอีหยังเนี่ย
ครับผม
ผู้ใดก็สิเคยฝันทุกคนล่ะเนาะแม่
ครับครับครับ
เพราะว่าเขาเคยกินนมจากเต้าแม่
ครับครับ
นั่นว่าล่ะ
ครับมันบ่
แต่หน่อยกินนมเท่าแม่เอาออกข้างหลังเบียดแล้วตามศาสตร์อยู่เนาะ ลูกแห้งหลายคนอะไรกันดูดกินทั้งกลางเนี่ยสามปียังบ่เศร้าอยู่
เออ
อ้วนตุลูตั้งล่างไปแต่ฮักคือยังได้รู้ว่าลูกหมา แต่กี่แม่มันลูกหลายคนดิ
ครับครับ
เออว่ามันลูกหมามันอ้วนเนี่ยแม่แม่น้อยแห้งง่อมญาติเนาะดิ
ครับครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะสาเหตุ
จ้า
เกิดจากเขาเคยกินนมแมวได้ฝันจังซี่
ครับครับ
แล้วก็ไม่ได้กินนมแม่ได้บ่ได้ฝัน นมเมียกับว่าแม่ได้กินนมผู้อื่นมาดิแม่
เออ
อะไรเพราะสมัยเราตีบ้างจ้าผม
ครับครับ
ว่ามันแม่นแล้วล่ะ
แมนกระซักเนาะเสียเนาะ
ไม่สองสามก็สองสี่ครับไม่สองสามก็สองสี่
อืม
แล้วตกกันลดลดเขาคิดว่าวาดกับสองหนึ่งเอา
ครับ
ครับผม
ไอ้ว่ามันเกี่ยวกันอยู่ด้วยเนาะ
อ่า
ก็ซื้อเขาดีล่ะเลขไม่ต้องซื้อหลาย
ครับผม ที่แน่ๆคือมีสอง
มีสองอ่ะมั่นใจอ่ะ
ไว้ในใจอยู่แล้วเนาะเสียเนาะ
เออ เพราะมันเห็นสองอัดปลาคือดมใหญ่แท้เอาซะผมมา
ครับผม
ก็ขอกินแนวซะผม
อ
เจ้าของกันเลย
ื
เน้นอยู่ในใจในตัวใดครับเสี่ย
ม
สองสาม
สองสาม
กับสองสี่ครับ
สองสี่เสี่ย
สองสามกับสองสี่
เพราะบังเอิญเพราะพอดีมาจุดธูปก็ได้คือกันเลย
ครับ
เออเลขถูกก็ได้เพื่อน
แม่เพราะว่าจะตีเพราะว่าจะนมแล้วเนี่ยหัวนมเป็นผมผมผมเลยตีศูนย์สองสาม
อืม ครับ
เดี๋ยวเลขธูปจุดเมื่อเช้านี่เป็นศูนย์สามสองเนาะ
ครับวันศูนย์สองสามคือสามสองศูนย์สามสองศูนย์
แม่ ศูนย์สามสองศูนย์
ศูนย์สาม
สามสอง
สามสอง
สองนี่ว่าบังเอิญผมจะผมตกใจ
เออครับ
เรียกผมจะบอกตัวนี้ด้วยวันนี้นะ
ครับครับครับ
แล้วก็มาจุดธูปได้พอดี
อืม
เออปูนี่ละเนาะ
อืมครับผม
แต่จะเป็นแรงปูนี่ละบอกยังสินะ
ครับ ครับ
ครับผม
อืม
เพราะว่ามันฝันมันไม่ค่อยผ่านแจ็คเดียว
ครับ
อันนี้ว่าเออ บอกว่าจะโดดแล้วมันขึ้นเหือกทุกวันที่ว่าผมคุยโม่อีกว่าแมนเลยครับพ่อได้คุยโม่
ครับครับแมนครับแมนครับ
มันเหือกอีหลี
ครับครับ
ไอเอฟซีลองไปพิจารณาเบิ้งครับ
ครับผม
วันนี้ผมฟันเห็นแล้วว่า สองสาม
อืม
สองสี่
ครับสองสามสองสี่ครับโตเก่ง
เอาเออผู้ได้เห็นลอตเตอรี่ก็ยิ้มไปแน่
ครับ
แต่จะซื้ออะไรฮะมันเกิดอาเพศ ไอ้ผมซื้อผู้เดียวซะ
อ่า
อย่ามันเกิดอาเพศดิ
ครับครับ
เหมือนวันนี้ก็ได้หลายอยู่
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเขานะครับ
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ก็ได้หลายสูตรเนาะ เออเพราะว่าไม่หา
อืม
สถานีกองทัพบกช่องเจ็ดเจ็ดเจ็ดทั้งหมดทั้งล่าง
ก็เจ็ดทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ครับอืม
แม่นเออเห็นว่าว่าบอกเลยว่าเขาเจ็ดหกห้าหรือเจ็ดเก้าห้าเออว่าเขาเปิดว่า
ครับ
อืม
ถึงมันได้ได้เจ็ดห้าเก้าห้าเออเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
ครับ
อ่า
ก็ออกของเพิ่งแล้วด้วย
ครับผมครับ
ครับ
เออ
ผม
แมนครับครับครับ
เก้าห้าห้าเก้า
อ่า
ไอ้ภาพกับตีอยู่มันก็แม่นอยู่ดิ
อืม
ตอนนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
คิดว่า วันนี้ก็บ่พลาดอีกละเอฟซีก็จะได้เงินอีกละ
โอ
ครับ
้
ผู้ว่าเคยถือตามผมไปครับผมจะให้ถูกเลขสามตัวก่อนสิ้นปีด้วย
อ่า
อืมครับครับ
เพิ่มเพิ่มให้ยิ่งกว่านี้โป้งอีกสบู่นะ
เนาะครับเนาะ
<laughs>
โก่งตรงกันกับเลขธูปคักแน่เนาะเสี่ยเนาะ
แมน
ครับ
มื้อนี้เนาะ
ครับ
เอาเลขธูปก็คือเลขในใจเพิ่นอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แล้วเข้ากันเปลี่ยนเลยเดี๋ยวผมจะบอกบังเอิญเหลือเกิน
โอ
ครับโอ้
ผมไม่เคยเห็นทักปานิยักเทียนมาพร้อมกันเลย
้ ครับผม
ครับ
ครับเตือนก็คือเก่าย่าย่าให้ซื้อหลายเรื่องว่านี่เด้อ
ครับ
บ่ให้ซื้อหลายเพราะว่า มันเคยเกิดอาเพศผมซื้อซีสอง
เออ
เออ
นี่ครับเตือนตัวนี้
เออเออ
ครับ
บ่ให้ เอฟ ซี เขาซื้อหลายผมซื้อหลายผู้เดียวซะ
ครับผม
เหมือนไก่ผมเหมือนซาเสียสินะ
เออ โอ
ครับครับ
้
แล้วผมว่าผมจะถืออยู่
ครับ
ครับผม
ผมว่าค่อยพลาดจักเทียเป็นเวลา
ครับ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ยังมาเอากินทองวันนี้เนาะว่าให้กินถึงวันวันนี้ดิ
เออ
ว่าสิไปจองโซ่รูมรถไว้แต่นี่บ่บ่จะพาจองเขาบ่เสียเงินน่ะ
แมนมันไม่ได้มีคนไปจองซื้อเนาะ
จองรัดได้เห็นบ่
เออ
ผมบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวคืออยากจะกินได้เลย
ครับผม
ซื้อเลขผมได้คือไปสร้างกินได้เลยจัง
ครับ
เออ
ซี่นะครับ อันนี้ไปสร้างหอดรถใหญ่มาดิโอ้ย ถ้าซื้อเลขเฮียจดได้แล้วถ้าไปซื้อจองรถก็เด้อวันนั้นเอา
เออ
วันที่สามสิบเอ็ดไปจองรถมาเจ็ดแสน เงินดาวเจ็ดแสนบัตรจากเขาไปหาพันธา ถ้าวันที่หนึ่งเลขว่าออกเขาบ่เอาว่าท่าน
เออ
เออ
ออกอีหลีเหยียบมันตายยังของ
<laughs>
เจ็ดหาเราบอกกัน
เออครับ
เออ
เจ็ดหาได้ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
ครับแมนครับครับ
ผมแสดงผมบอกเจ็ดหาตัวเดียวเลย
ครับผม
เออ
งานนี้เอฟซีมันถึงที่เก่าล่ะเออ ไม่ผิดหวังหรอกครับ
ครับผม
ตามผมไว้ ต้องถูกแน่นอน
ครับ
ครับ
เลขผมมันแม่นดิ
ครับแมนครับ
ฝันว่าเป็นแต่แม่นครับแม่น
เออ
ปลานมบัก
โอ
ไม่
้
ใหญ่
ให้จับเลย
โอ้ครับอืม
ไม่ให้เขาบีบไม่ให้เขาจับเลย
อืม
อืมโอ้
ไอ้เขาดูดอย่างเดียวผมก็นอนดูดขึ้นเล็กหน่อย
<laughs>
ขึ้นเล็กหน่อยสมัยเก่านะ
ครับครับครับแมนครับ
โอ้ได้นอนดูดพร้อม
แม่เขาให้นอน
โอ
เนาะ แล้วเขาไปผมจับบ่ายๆเลยกินอย่างเดียว
้ แล้วว่ามัน แล้วว่ามัน
อืม
เอามันจะถึงเลขแล้วจะคือ
นั่ง เอ่อ
โอ้ยกินอย่างเดียวถือได้เสีย
กินอย่างเดียว ยิ้มแม่เลยดิ
เออ
<laughs>
ดูดเอาดูดเอากินนมไปเลย
เออ โอ้
ยังว่ามันเป็นจังสัน
ครับผม อ๋อ
ยังว่าความฝันเนาะว่ามันที่แม่นบ่บาดนี่ครับเนาะ
ครับผม
แล้วอันอื่นมันบ่ชัดเจนคืออันนี้
ครับ
ครับ
ผมฝันมาหลายขึ้นแล้วบ่ชัดเจนคืออันนี้
ครับผม
ครับ
ถ้าได้ชัดเจนผมจะมาบอก เอฟ ซี ผมฟังเลย
อ่าถึงมาทวนให้อีกโค้งสุดท้ายเนาะเสียเนาะ
ครับ
แม่นเพราะว่าอันนี้
ถ้ามันมี เพิ่มเติม
แม่นอันนี้มันมันชัดเจนคือได้ดูได้กิน
ครับผม
ครับ
นี่แหละมันจะเปลี่ยนเขาเรียกว่ามันดูดสองขามันต้องเป็นสอง
อืม
แล้วแม่เขาต้องเป็นสี่ผู้หญิงคนละตีสองสี่
โอ
ครับ
้
อันบ่ล่ะผู้หญิงเขาอันบ่ล่ะ
ครับครับ
ถ้าลงไปมันจะเป็นสองสาม
อืม
ครับอืม
อืม
ตัวสองสามผมนำมาหลายเทียแล้วนะหนึ่งสองสามเนี่ยมันบ่ล่ะ
<laughs>
เราก็ได้เอาเป็นสองสาม
ครับครับ
งวดวันนี้งวดสุดท้ายท้ายท้ายสุดกับหนึ่งสองสามเนาะ
อืม ครับผม
ครับ
งวดนี้ก็สองสามใหม่เลยนั่นสินะ
อ่า
เออ
แต่ว่ากองสลากงวดก้อนเพิ่นก็ สาวสวยเพิ่นก็เฮ็ดให้แล้ว
โอ้
เพิ่นก็ให้อะไรดีอยู่
เออ
รักกูแท้ดอก
เออ
เฮียกวางมาเอิ้นเฮา
เออเรียกกวาง
เออ
เออเฮียกวางว่าเฮียจวนเฮียกวาง
โอ
เออ้
เออ้เฮียกวางอีถึงเลขลายว่าซั่น
เออ
ถึงตัวได้จะเอาท้ายห้าไปเลยเราก็ได้
อ่า
เออ
เมื่อบอก
เราฟันทุ่งหาอยู่ข้างไทยไปอยู่หลักหน่วย
เออ
ท้ายพ่อมเลย
ความครับ
เออ
ใช่
บอก
เออ
เออฟันธงห้าห้าหลักหน่วยด้วยเนาะ
ห้าหลักหน่วยครับยินอยู่ครับ
เออเขาก็บอกว่าวิ่งเจ็ดกับห้าล่าง
ครับ
ครับผม
วิ่งหกกับห้าบนว่า
อืม
หาไว้ท้ายอย่างเดียว
อืม
งวดนี้ก็เหมือนเดิม
ครับผม
ครับ
ครับผม
สองอยู่หลักสิบ
สองหลักสิบ
ครับ
อืม อ่า
ตัวรอดลงมากับพี่ซีเด้อ
ครับผม
ที่ผมบอกไว้
ครับ
มันมีสี่ศูนย์เนาะ
ครับผม
ครับ
สี่ศูนย์สี่ห้า
อ่า
สี่เจ็ดสี่แปด
ครับผม
ครับ
เนาะ
ตัวร่องนะครับเนาะ
ตัวรองอันนี้กัดหุ้นเข้าไว้
ครับผม
ครับ
ตัวตัวนั้นมันก็ ก็เอาลักสองล่ะเป็นไง
ครับ
ครับ
ผู้มักสองก็เอาได้เลยผมไม่ได้ห้ามใช่ไหมครับ แต่ผมมักจดโตของผมคือสองสามกับสองสี่
ครับ
บัดนี้นะผมจะซื้อศูนย์สองสาม
ครับผม
ศูนย์สองสามศูนย์สองสี่ซะ
ครับผม
อันผู้อยากถือสามโตอย่างเงี้ย
ครับผม
คิดว่า ทุกคนต้องได้แหละเนาะ
ครับผม
เสียจวนบ่
ได้แน่นอนไม่ผิดหวังหรอกครับ ให้ทุกคนได้ให้หายจนนะครับ
ครับผม
ฝากไว้เด้อ อย่าลืมเบิ้งของผมด้วยล่ะ
อ่า
ว่ามันจะได้เรียกอาจารย์ขึ้นมาทีมของผมอีกล่ะ ผมว่าได้ผมออกคลิปก่อนนั่นบ่ล่ะ
อ่าครับ
ครับผม
เขาบอกดูบ่อยๆดูจนเลขออกกันบ่
ผม อ่า
ไปได้อาจารย์ใหญ่มาแล้วอ้ายเอาของเขามาสั่นเรื่องของอย่างคนนี้ ออกมาจมมาสั่นบาท จังสั่นล่ะ เอาแล้วล่ะเนาะ
เอาครับผม
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี รับรับรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับทุกคนครับครับครับ
สาธุสาธุครับ